อ๋อ
สงสารพี่แดง
ไม่เราเล่นนี้ดอกใส่ไปเถอะ
ตอนเนี้ย
จะหัก
เสียงร้อนมาก
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
เอาไปแล้ว
อ๋อทิชชู่อ่ะ
พี่ตีบอกพี่ตีขอทิชชู่หน่อย
พี่ตีขอทิชชู่ก๊อฟหน่อย
ไม่ออกอ่ะ
โอ้ทิชชู่
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
จะเอายี่ห้อไหน
ไปยัง
มึงหยิบเร็วๆหยิบไม่ได้ของเออมันติดหยิบเลย เอาได้แล้วค่ะลูกหล่อแล้ว
ครับผม
จะงอยก๊อฟอีก
จริงๆก็ดีขึ้นครับไมค์ดีขึ้นก่อนหน้านี้คือเขาค่อนข้างเครียดพอสมควรเพราะว่าอย่างที่ก็ตามข่าวครับก็เรื่องมันทั้งหมดที่ผ่านมาก็6 ปีครับที่เราไม่ได้พูดอะไรมาครับ ตอนนี้คือทุกคนเข้าใจไมค์มากขึ้นก็ไมค์ก็เขาก็โอเคขึ้นรู้สึกดีขึ้นที่แบบทุกคนเข้าใจเขามากขึ้น
เหมือนช่วงแรกๆเราเดือดพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ก็มีบ้างครับคือจริงๆคือเขาเป็นน้องเราแล้วเราก็รู้สึกว่า เขาอดทนมาได้นานมากกับการที่เขาเงียบเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดแล้วตัวเราสิ่งที่เราเห็น มันคือความรู้สึกเราในฐานะคนคนหนึ่งแล้วก็คนคนหนึ่งที่เป็นลุงของหลานแล้ว สิ่งที่เราเห็นมันเลยเรามันเป็นเรื่องของการตั้งคำถามมากกว่าว่าทำไมถึงเกิดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือตลอดระยะเวลาเรารับรู้ปัญหาทุกอย่างมา
ก็รู้ครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ฝ่ายเราก็เลือกที่จะแบบเงียบอะไรเงี้ยไม่พูดอะไรเงี้ย ครับ
ทำไมถึงเลือกที่จะเงียบล่ะครับจริงๆแล้วว่าจริงๆมันก็มีสิทธิ์ที่จะพูดออกมาบ้าง
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าสังคมครับก็อะไรที่เราพูด ก็หนึ่งก็จะหาว่าเราไม่แมนใช่ไหมครับ อะไรที่เป็นความจริงผู้ชายพูดก็กลายเป็นว่าผู้ชายไม่แมน เราก็อ่ะโอเคโอเคงั้นก็เงียบๆก็ปล่อยไปละกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้ว เราก็ไม่ได้อยากให้เรื่องมันออกมาขนาดนี้เพราะว่าเรา ทางเราเองก็เลือกที่จะขอสิทธิ์แค่ครึ่งหนึ่งในการดูแลอะไรเงี้ยครับแต่ว่าทุกอย่างมันก็เกิดดราม่าจากการไปจุดประกายอะไรเงี้ยครับว่าแบบว่าจะพากไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
อย่างตอนนี้มีการ
คือก็มัน คือเหมือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับมันไม่หยุด แล้วสิ่งที่เราเห็นมันเป็นสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วเราในฐานะคนที่แบบที่ก็รักหลานเหมือนกันครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดแบบนี้ขึ้นได้หรอทำไมถึงต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างคลิปที่น้องโดนกดน้ำอันนั้นคือขึ้นมากมากเลยยังไงเห็นแล้วแบบยังไงบ้าง
ก็พอเห็นถ้าถามตามตรงในความรู้สึกของคนเป็นลุงก็รู้สึกว่าแบบ ทุกคนอาจจะพูดว่าเอ้ยการเลี้ยงดูของฝรั่งเขาก็เล่นกันแบบนี้แรงๆผมก็อยู่โรงเรียนอินเตอร์ครับ ผมก็เจอแบบเพื่อนเพื่อนผมว่าฝรั่ง แต่ว่าคราวนี้เราต้องแยกแยะกันก่อนระหว่างแบบว่าการทำโทษที่ถูกต้อง เพราะว่าโอเคเด็กอาจจะมีการว่ายน้ำได้ แต่ว่าการกดน้ำกับการว่ายน้ำดำลงไปเอง มันไม่ทันตั้งตัวมันคนละแบบกัน เราต้องแยกแยะให้ถูกครับ
อย่างล่าสุดมันมีคลิปที่แบบว่าซาร่าเอาเท้าเขี่ยน้องด้วย
ก็อันนั้นก็ ปล่อยให้เป็นเรื่องนั้นแล้วกันคือก็ตอนนี้คือก็แบบก็อยากให้ทุกอย่างมันแบบ โอเคหยุดครับ
เห็นว่า
หลังๆนี่เรามีโอกาสได้ติดต่อหลานบ้างไหมครับจริงๆแล้วอะ
น้องไม่มีโทรศัพท์ครับ <laughs> เลยไม่ได้คุย
คนรอบข้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมีพอได้ทราบข่าวหลานมั้ยว่าเออเป็นยังไงและสภาพ
คือตอนนี้ก็ได้แต่ติดตามจาก ที่มีแฟนคลับแคปมาอะไรเงี้ยเลยมาแท็กมาอะไรเงี้ยครับมากกว่า
เห็นทนายเจมส์บอก
ก๊อฟอย่างตอนนี้มันกระจายไปหมดทั้งครอบครัวทั้งพี่เราก็โดนทั้งแม่เราก็โดนเราได้คุยกันในครอบครัวไหมครับ
ก็ในครอบครัวเราก็คุยกันครับคุยกันครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างแล้วตัวไมค์เองก็บอกว่าแบบเออเราอยากให้แบบมันหยุดแค่นี้ได้แล้วอะไรเงี้ยครับไม่ว่าใครจะออกมาอะไรยังไงอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็สงสารหลานเพราะไม่อยากให้มันบานปลายไปมากกว่านี้ครับ
อย่างนั้น
อย่างทนายเจมส์บอกว่าทางไมค์เองได้มีการคุยกันหลังบ้าน
กับซาร่าแล้วบ้างแล้ว
ได้มาคุย
ครับจริงๆก็รับรู้เรื่องนี้บ้างครับ แต่ว่าในรายละเอียด detail ก็ไม่ได้รู้ว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง ถ้าตรงเนี้ยก็อยากให้ทางไมค์เป็นคนมาชี้แจงเองมากกว่าอย่างเงี้ยตัวส่วนตัวก็ไม่อยากก้าวก่ายใน in detail ครับ
แต่จริงๆนะตอนนี้ก็ทราบแล้วว่าหลานอยู่โรงเรียน
อะไรยังไง
ยังไงใช่ไหม
อ๋อทราบจากแฟนคลับแท็กมาให้ครับครับผม
คือเหมือนกลายเป็นว่าติดตาม
เยอะมาก เพราะหลานค่อนข้างผอมแล้วก็ผิวคล้ำลง
โอ้ยรายละเอียด
เอาใส่สิ
ไม่ดูแล
ก็จริงๆแล้วคือตัวเราอ่ะไม่ได้อยู่กับหลานตลอดครับก็อาจจะไม่ได้เห็นว่าเขาเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน แต่ที่สัมผัสได้ก็ตามที่ไมค์เคยบอกไปแล้วครับ ก็ตัวเราเองก็สัมผัส จากที่เห็นในคลิปอะครับ
กลายเป็นว่าทุกวันนี้ก็ต้องติดตามชีวิตหลานจากแฟนคลับ โดยที่แบบทั้งที่เราเป็นลุงแท้
ใช่ก็ติดตามชีวิตหลานจากแฟนคลับบางทีคิดถึงก็นั่งดู YouTube ที่เคยไปถ่ายไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนนี้ไม่ได้เจอหลานหน้าหลานมานานเท่าไหร่
ก็ หลักเดือนนะครับ น่าจะหลักเดือนนะครับ แต่ว่าน่าจะเกินเดือน น่าจะ
หลายเดือนแล้วแหละ
3 เดือนน่าจะมากกว่าไหมครับ
จากที่เราเคยไปเยี่ยมไปเล่น
เออนี่จะถามนะ กำลังจะถามพอดี
หายไปเลยหลานหายไปจากชีวิตเรา
ก็คิดถึงเหมือนกันครับจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งในการที่ก๊อฟถ่าย YouTube อะไรไว้เพราะว่าก๊อฟอยากเก็บ moment อยากเก็บ moment ว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวพอถ้าหลานโตขึ้นอยากให้หลานมาดูนะ ว่าเราทำวีรกรรมอะไรไว้ฉี่ราดตลกอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากให้เขามาดูว่ามันเป็นคลิปตลกตลกในความทรงจำเราครับ
เขามีประเด็นหนึ่งกับ แม่ขายรอด
ครับ
เป็นความตั้งใจของคุณแม่หรือว่าไมค์เข้าไปขอร้องคะ
อันนี้น่าจะเป็นคุณแม่นะครับ
ค่ะ
เขามอง
คือเขาเห็นว่า
คือแม่เราถ้าเห็นคือครอบครัวเราถ้าเห็นอะไรที่แบบใครเดือดร้อนก็ถ้าอะไรที่เราทำแล้วช่วยได้เราก็จะพยายามช่วยกันเต็มที่ครับ
ในสภาพจิตใจในครอบครัวตอนนี้เป็นไงบ้างฮะกลับมาแข็งแรงได้เหมือนเดิม
จริง ๆ ตอนนี้ก็คือดีขึ้นเพราะว่ารู้สึกว่าคนเข้าใจเรามากขึ้นอะไรเงี้ยคืออย่างส่วนตัวก๊อฟเองอ่ะอย่างบางคนก็ที่ผ่านมาก็อาจจะมองก๊อฟในอีกมุมนึง แต่ว่าพอมาวันเนี้ยพอได้รู้แบบความจริงแล้วเขาก็อาจมองเราอีกมุมนึงอะไรเงี้ยครับครับผม
แต่เรื่อง
อย่างในมุมบางมุมที่ไม้อ่อนแอก๊อฟให้กำลังใจยังไงบ้างเพราะหลายคนค่อนข้างเป็นห่วงไม้ว่ากลัวจะเป็นหอบหรือว่ากลัวจะ
กลัว
เขาไม่ได้ไม่น่าถึงไปขั้นซึมเศร้าครับแต่ว่าภาวะเครียดมากเพราะว่าทุกครั้งที่เขาเจอเขาเวลาแบบ เวลาทุกครั้งที่เขาเจอเขาเขาก็จะแบบหน้าเขาจะเครียดเครียดเขาบางครั้งเขาก็ไม่กล้าเข้าไปถามว่าเฮ้ยแบบโอเคไหมหรือเป็นอะไรดูแบบดูเครียดเครียดอะไรเงี้ยครับหลาย ๆ ครั้งในช่วงเดือนที่ผ่านมาครับ
แต่
เขามีร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
ให้เห็นได้ไหมคะ
หลังจากคลิปนั้น
อันนี้ก็ขอเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่าครับ แต่ว่าตอนนี้คือเขาแข็งแรงขึ้นขึ้นเยอะแล้ว
แต่เขามีภาวะเครียดอยู่ตลอด
เขาก็เครียดแต่ว่าตอนนี้คือเขาดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าหลังจากนี้คือก๊อฟรู้สึกว่าพวกเราเองแล้วก็ตัวไมค์เองก็อยากให้มันเป็นเรื่องของศาลเป็นคนพิจารณา
อย่างเราและครอบครัวช่วยเหลือกันยังไงบ้างครับกับน้องเครียดขนาดนี้
ตบบ่าให้กำลังใจครับว่าแบบเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปสู้ๆอะไรเงี้ยมันยังมีคนอื่นที่แบบผ่านเรื่องราวเลวร้ายมากกว่านี้ได้ทำไมแค่นี้เรื่องเลวร้ายแค่นี้ทำไมเราจะข้ามไปไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อย่างเราต้องปล่อยห้ามปล่อยเขาอยู่คนเดียวไหมครับ ถึงขั้นนั้น
ก็
แรก
จริง ๆ ก็แรกช่วงแรก ๆ ก็คือแบบก็พยายามโทรหา แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็แบบอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
มันถึงขั้นต้องโทรเช็คแบบว่า ชั่วโมงต่อชั่วโมงไหมหรือว่าแบบ
คือมีไม่ถึงขั้นชั่วโมงต่อชั่วโมงแต่ก็เช็คเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่บางครั้งที่มันมีอะไรหลุดออกมา แบบว่าเป็นแบบเกิดเป็นการไม่หยุดการลงโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยมันสร้างภาวะแบบ เหมือนแบบความที่มันยังไม่หยุดสักทีไม่จบสักทีอะไรเงี้ยครับมันก็แบบ
แต่ วันนี้ถือว่าเขาสบายใจขึ้นหมายถึงว่าแบบไม่มีภาวะเสี่ยงอะไรแบบนั้นแล้วใช่ไหมภาวะน่ากลัว
ก็ว่า ไม่ภาวะไปถึงขั้นนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาดีขึ้นดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ไอคลิปที่ก๊อฟลงเต้นๆกันนั่นคือไม่ใช่ล่าสุดนะฮะ
นานแล้วเหรอ
3 เดือนที่แล้ว
อ๋อ
ครับเพิ่งไปเจอมา
นึกว่าน้องกลับมาร่าเริงแล้ว
ครับครับ
เห็นว่าน้องมีแผนกลับจีนแล้วด้วย
ครับก็มี plan แต่ก็ไม่แน่ใจว่าวันไหน แต่ว่าคือทั้งนี้ทั้งนั้นคือจริง ๆ แล้วน้องอยากทำให้เรื่องมันจบทุกอย่างเพื่อที่เขาจะได้ทำงานต่อ เพราะว่าพอมีเรื่องนี้มันก็แบบ ยึกยักกันไปแทนที่เขาจะได้เอาหัวไปคิดอย่างอื่นทำงานเพื่อเอาเงินมาแบบเฮ้ยดูแลลูกแบบดูแลชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็กลายเป็นแบบชะงักนะ
อย่างเรื่องของเครียดอย่างเงี้ยค่ะถึงขั้นมีไปปรึกษาคุณหมอเลยไหม
อันนี้ยังครับยังครับปรึกษากันเองในครอบครัวก่อนครับ
ก็ถามถึงครอบครัวแล้วก็พวกเราเองรู้สึกโกรธไหมกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันออกมาแบบนี้
ก็โกรธแต่ก็พยายามเข้าใจครับเอาว่า คือตัวก๊อฟเองอ่ะ ก๊อฟรู้สึกว่า ทำไมการที่เราไม่พูด แล้วเราต้องแบบถูกคนมองอีกมุมหนึ่งถ้าเราออกมาพูดก็ถูกหาว่าไม่แมน
อ่า
อะไรเงี้ยมันไม่แบบเราไม่ได้เป็นพวกที่แบบลงแบบ story ตลอดเวลาหรือลงอะไรตลอดเวลาหรือ repost อะไรก็ตามอย่างเงี้ยมันไม่ได้แปลว่า เราไม่อยากพูด
อืม
แต่บางทีเราเลือกที่จะไม่พูด เพราะเลือกที่จะปกป้องแบบไม่อยากให้หลานแบบ
อืม มาเห็น
ต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อยากจะบอกอะไรให้ไปถึงฝั่งของไม่หรือของหลานเราก็ได้
หรือบอกอะไรกับสังคมไหมที่แบบว่าคนไม่เข้าใจครอบครัวเรา
แต่ว่าตอนนี้คนน่าจะเข้าใจเยอะแล้วครับ
เออ เข้าใจแล้ว
ฝากถึงอีกฝั่งไหมว่าแบบ
ฝากถึง ไหมคะ ในเรื่องการโพสต์การอะไรต่างๆหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ย
เออการที่เอาลูกเอาหลานมาพูดอยู่เรื่อง
ไม่ค่อยอยากฝากอะไรครับ
เออ
แต่แค่รู้สึกว่า อยากให้มองหลานเป็นหลัก
อืม
อยากให้มองหลานเป็นหลัก
อืม
แล้วก็แบบ คืออย่างที่ก๊อฟเคยพูดไปแล้วทุกครั้งว่าชีวิตเราคนเราไม่ใช่เกมเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่พ่อกับแม่จะมีปัญหาอะไรกันเราอย่าแบบ
อืม
ให้ลูกมารับรู้ในเรื่องที่เด็กยังไม่ควรรู้มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะเคลียร์กันหลังบ้านอย่าเอามาแบบทำเป็นเรื่องโซเชียลมีเดียนั่นนู่นนี่กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
อืม
ถามถึงเรื่องคลิปเต้นเมื่อวานหน่อยหลายคนเชียร์ให้
ครับ
comeback กันมา
มีคอนเสิร์ต
Comeback
ครับผมจริงๆมันเป็นคลิปที่กอล์ฟถ่ายไว้กับไมค์ตั้งแต่ช่วงคลิปแรกที่ลง
กันไหมอะไร
TikTok เสื้อสี เขียวกับม่วงอะครับแล้วเราก็ลืมลงกันไปตั้งนานแล้วกอล์ฟก็เลยเอามาลง
อืม อืม
แล้วก็แฟนๆก็อยากให้แบบมีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยซึ่งก็ถามว่าได้มีคุยไหมก็ได้มีคุย มีติดต่อมาครับว่าแบบเรื่องคอนเสิร์ต
มีโอกาสนะ
ก็ในอนาคตมีโอกาสครับมีโอกาสครับก็อยากทำอยู่ทั้งกอล์ฟทั้งไมค์ก็อยากทำอยู่ครับ
อันนี้คือรอให้พ้นช่วงโควิดอะไรไปก่อน
แต่ว่ามีการพูดคุยกันไว้แล้ว
มีการเริ่มพูดคุยแต่ใจจริงอยากให้ผ่านช่วงโควิดไปก่อนด้วย
ไปก่อน
อืม
เพราะว่าอยากให้คน
มาเจอกัน
มาดูสดๆเพราะเรารู้สึกว่า
อืม
ถ้าเราเจอกันอ่ะเราอยากเจอกันแบบ
เห็นนะ
เห็นจริงๆอยากสัมผัสอยากเจอแฟนๆทุกคนที่แบบติดตามเรามาตลอด10
อืม อ่า
เกือบ15 ปี
ปาก แต่มีแฟนคลับ
ครับผม
แต่มีแฟนคลับบางส่วนอาจจะกังวลว่าเดี๋ยวพอไม้กลับจีนแล้วโปรเจกต์นี้มันจะยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ก็จริงๆก็เชื่อว่า
ก็จะทำ
ถ้า เราอยากจะทำให้เกิดขึ้นนะครับยังไงต่อให้ไมค์ไปจีนยังไงก็ไมค์ก็คงอาจจะแบ่งเวลา
อืม
มาเพื่อซ้อมแล้วก็กลับ มาจัดคอนเสิร์ตของกอล์ฟไมค์ครับ
จริงรู้สึกไงคนเรียกร้องคอนเสิร์ตที่แทบแตกเมื่อวาน
ก็ดีใจครับตอนแรกก็นึกว่าลืมเรากันไปแล้ว
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วย
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยเออ
อะไร ครับผม ก็ตกใจแล้วก็ดีใจแล้วขอบคุณมากที่ยัง support พวกเราจนถึงวันนี้ครับก็ เราก็ ถ้ามีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นเราก็สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่
อืม
แล้ววันที่ได้ไปคอนเสิร์ตพวกเราเราจะทำให้ moment หลายๆปีที่ทุกคน ได้ฟังเพลงของพวกเราแล้ว enjoy กับพวกเราที่ผ่านมาหลายๆปีกลับมาอีกครั้งนะครับ
เป็นลุงเป็นพ่อแล้วก็ยังเบ้ากันไหวค่ะ
ถึงบอกไงครับว่า
ฟิตอยู่แล้ว
รีบๆหน่อยตอนนี้ย่อตัวลงไปแล้วหัวเข่ามีเสียงแก๊ปเนี่ยน้องๆก็แซวแล้วเนี่ยเวลาถ่ายละครนะ
อ้าว
ยังเต้นไหวเนาะ
อ่า
เฮ้ยไหวดิครับ
วาย
ตีลังกาก็ยังไหวครับ
เออ
ครับ
เราไปที่ปรึกษาได้
ยังเบา
เบลได้ครับ
เออโอเคครับ
อ่าน